สวัสดีครับผมพบกันที่เก่ามุมเดิมเนาะหายไปนานส่วนมากบางทีไม่ทันจะลงวิดีโอลูกค้ารับรถไปละนะครับผมแล้วก็กว่าจะคัดสรรรถสภาพเดิมๆสวยเดิมจากเจ้าของมาค่อนข้างยากนะฮะยังไงวันนี้เราก็นานๆทีมาทีเนาะ เรามากับ Chevrolet Optra นะครับผม 1.8 LS นะ ตัวนี้เป็นเครื่อง 1,800 นะครับโฉม 2 ปี 2005 แท้นะครับก็จะเป็นหน้ายาวละ คันนี้ก็จะได้ตัวก๊าซ LPG มาเป็นระบบหัวฉีดนะ ตัวถัง หน้าหลัง โดยรวมเดิมสวยเช่นเคยนะครับผมรถไม่เคยมีอุบัติเหตุหนักนะครับ มีริ้วมีรอยบ้างตามการใช้งานนะแผลสดก็ตามคลิปที่เห็นนะครับ เบาะหลังสามารถพับได้ 60-40 นะเท้าแขนได้นะครับผมหัวหมอนปรับได้นะครับ ภายในก็สวยๆนะ เบาะหนังเดิมแท้โรงงาน ภายในลายไม้ ฟิล์มคันนี้ก็ได้เป็นฟิล์มเซรามิกมานะครับผมฟิล์มเซรามิกใหม่ๆเลย เครื่องดีเดินเรียบนะครับผมเงียบนะ คานหน้าเดิมนะครับตาไฟเดิมแท้รอบคันนะครับผมฝากระโปรงเดิมนะฮะไม่เคยทำสีนะด้านใน ด้านนอกก็ไม่นะ เดี๋ยวปิดฝากระโปรงก่อน สีกันชนหน้านะครับมีมุมกันชนหน้าขวากับหลังกันชนหน้าซ้ายนะครับผมแค่นั้นนะ เราปิดประตูให้ดู สีหลังคาสวยนะครับผมสีโดยรวมสวยตีสักประมาณ 90% นะมีริ้วมีรอยบ้าง ยาง ใหม่ๆแม็กสวยๆนะครับ ยางดอกเต็มนะครับผมสวยๆเลย ไมเลจนะครับผมเบื้องต้นนะอยู่ที่เท่านี้นะครับผม17นะครับผม 170,000 นะคันนี้เขาก็ติดแก๊สเป็น LPG มาหัวฉีดนะครับผมตามสไตล์เราเนาะรถในยุคนั้นเนี่ยน้ำมันมันแพงส่วนมากก็จะติดเป็น LPG กันใช้ไม่ใช้หรืออะไรยังไงแล้วแต่เจ้าของเก่าเขานะครับแต่เบื้องต้นเนี่ยไมเลจประมาณนี้ถ้าลูกค้าอยากจะกลับไปใช้ ตัว LPG แนะนำให้ตรวจสอบตรวจเช็คอีกทีหนึ่งแต่ระบบน้ำมันอะไรเบื้องต้นที่เป็น กับตัวรถสมบูรณ์นะครับ วิทยุเดิมเนาะไปเปลี่ยนเอาเดี๋ยวนี้ก็เป็นจอ Android ละ เบาะสวยๆนะครับภายในลายไม้ เกียร์ปกตินะครับผม ช่วงล่าง นิ่งเงียบนะ ก็ตามอายุการใช้งานเจ้าของดูแลค่อนข้างโอเคนะครับผมรถขับ ได้ปกตินะฮะ แนะนำตามสไตล์รถมือสองก็ ไปนับของเหลวที่ตัวเองเช่นเคยนะฮะ เกียร์เปลี่ยน smooth นะครับผมเข้าทุกเกียร์นะ มีทดเปลี่ยนเกียร์ตามปกติของเกียร์ 1.8 นะครับ ไม่ได้ถึงกระโชกโคกฮากนะฮะ แล้วคันนี้ก็ได้ที่เก็บแว่นตาโรงงานมานะครับ บังแดดก็จะมีกระจกมี อะไรไม่แตกไม่หักนะครับ ถือว่าสวยเลยแหละคันนี้ เดี๋ยวเราจอด คุยกันดีกว่านะครับออกถนนเลยจะเป็นดราม่าเขาจอดได้ฝั่งนี้ฝั่งเดียวนะจอดกันปกตินะ สำหรับคันนี้นะครับผม Chevrolet Optra 1.6 LS ไอ้ 1.8 LS ส่วนมากขายได้ 1.6 แต่นาทีจะเจอ 1.8 สวยๆ 1.8 LS นะครับถุงลมนิรภัยคู่นะ2 ใบนะครับระบบเบรก ABS นะครับผมภายในหนังแท้โรงงานลายไม้นะภายในสวยๆตัวถังสวยเดิมบางไม่มีชนหนักนะครับ เครื่องยนต์เกียร์ช่วงล่างโอเคมีติดแก๊ส LPG หัวฉีดมาให้ถ้าลูกค้าจะใช้แก๊สก็แนะนำไปตรวจสอบตรวจเช็คอีกทีหนึ่งเพื่อความปลอดภัยของตัวลูกค้าเองแต่ระบบน้ำมันรถปกตินะครับผม เครื่องดีเดินเรียบนะครับปี 2005 แท้ นะเป็นตัวโฉม2แล้วหน้ายาวแต่ยังเป็นแอร์เหลี่ยมอยู่นะครับ สำหรับคันนี้ก็เปิดราคาไป ตัวนี้ 1.8 เนาะสภาพเดิมๆแบบนี้ เปิดราคาอยู่ที่ 73,900 นะครับผม *เงินสดพร้อมจบพร้อมจองพร้อมจ่ายมาคุยกันที่ตัวรถนะครับผมหรือถ้าเกิดว่าอยากจบอยากจองกลัวไม่ทันเพราะว่าหลังๆมานี่ที่ไม่ได้ลงวิดีโอไม่ได้หายไปไหนรถยังไม่ทันลงวิดีโอลูกค้ามารับรถยังไม่ทันลงวิดีโอลูกค้ามารับนะครับก็ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามเช่นเคยนะครับซื้อจริงขายจริงมีตัวตนนะครับ เบอร์โทร 0865888208 0865ตอง8208 YouTube Channel TypeTanarat ToysUsedcar ยังทำอยู่เหมือนเดิมนะครับFacebook ส่วนตัว TypeTanarat ToysUsedcar Facebook Fanpage ซื้อจริงขายจริงมีตัวตนติดตามได้นะครับผมก็จะเป็นรถยนต์มือ2 Toy Used Car Line ID type 8796 TYPE 8796 ภาษาอังกฤษตัวเล็กนะแล้วก็ TikTok ก็ลอง add ดูเนาะใช้ธนรัตน์ Toy Used Car เหมือนกันนานๆที่ลงทีครับเพราะว่าคลิปผมส่วนมากก็5นาที6นาทีมันลงไม่ทันจะตัดเร็วๆก็ ลำบากนะครับผมมันจะไม่ชัดเจนก็ยังไงสนใจตัวจริงนัดดูนัดชมได้ที่บ้านตลอด 24 ชั่วโมงนะครับซื้อขายอยู่ที่บ้านโทร firm ล่วงหน้า 1 ชั่วโมงก่อนเดินทางหรือจะนานกว่านั้นก็ได้โทร firm นิดนึงขอให้มาจริงๆเราจะอยู่รอนะครับเพราะซื้อเองขายเองดูแลเองทำงานคนเดียวครับบางทีผมไปข้างนอกกลับมา ไม่ทันบ้างลูกค้าไม่มามั่งหรืออยู่รับรองไม่ทั่วถึงบ้างนะครับผมอันนี้ต้องขอประทานอภัยเพราะว่าทำเองคนเดียวจริงๆก็ยังไงวันนี้ก็ฝากไลค์ฝากแชร์ฝากกดติดตามเช่นเคยนะครับผมแล้วพบกับรถยนต์มือ2 ToysUsedcar รถยนต์มือ2ครับภาพเบื้องต้นจากผู้ใช้ทดลองใช้ทดลองขับก่อนเบื้องต้นนะครับอ่ะ ก็ลาไปก่อนนะครับเจอกัน ครั้งใหม่ พยายามจะไม่หายนานไปขนาดนี้พยายามจะขยันลงนะครับ bye bye สวัสดีครับ